วิธีดูแลผิวหลังถูกแดดเผาไม่ให้ผิวคล้ำเสีย อากาศร้อนๆแบบนี้ ผิวของเรามักเกิดปัญหาแห้งเสีย ขาดความชุ่มชื้น แถมบางครั้งยังดูคล้ำเสียอีกด้วย วันนี้มีวิธีการดูแลผิวให้กลับมาชุ่มชื้น กลับมาสวยใสอีกครั้ง ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เติมน้ำให้ผิวหลังจากที่โดนแดดเผาจนผิวแห้งเสีย เราต้องรีบเติมน้ำให้กับผิวโดยเร็วที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำมากๆ ใช้น้ำแร่ฉีดให้ทั่วใบหน้า หรือบำรุงด้วยอะโลเวราเจล แค่นี้ก็ช่วยให้ผิวพรรณดูสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สอง อาหาร อาหารเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญในการบำรุงผิวให้สวยตั้งแต่ภายในถึงภายนอก ซึ่งอาหารที่เป็นตัวช่วยนั้นได้แก่ มะเขือเทศ กล้วยหอม โยเกิร์ต น้ำเต้าหู้ ปลาแซลมอน และวิตามินบำรุงผิวเป็นต้น สาม ทำสปา การทำสปาผิวจะช่วยขัดเซลล์ผิวเก่าออก และเผยผิวใหม่ที่ดูสดใส และต่อไปการบำรุงผิวก็จะเห็นผลได้เร็วขึ้น ใครที่หักโหมกับการออกแดด ต้องเข้าร้านสปา หรือหากต้องการประหยัดก็ทำสปาด้วยตัวเองได้ สี่ ครีมกันแดด ก่อนออกจากบ้านต้องทาครีมกันแดดทุกครั้ง เพราะแสง ยู วี เอ และ ยู วี บี เป็นตัวการสำคัญที่จะเข้ามาทำลายผิวพรรณสวยๆของเรา ซึ่งในปัจจุบันครีมกันแดดก็มีออกมาให้เลือกกันอย่างมากมาย จะผิวแห้งผิวมันผิวผสมก็ควรเลือกให้ถูกด้วยนะคะ ห้า มาร์กหน้า การมาร์กหน้าเป็นสิ่งที่หลายๆคนคงทำกันอยู่แล้ว ซึ่งการมาร์กหน้านั้นช่วยให้ผิวพรรณดูสดใสขึ้นจริง ไม่ว่าจะมาร์กด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ หรือใช้แผ่นมาร์กหน้าแบบสำเร็จรูปยอดนิยม ก็จะช่วยให้ผิวหน้าของคุณกลับมาขาวสวยได้เหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการดูแลผิวเสียให้กลับมาสวยเหมือนเดิมนั้น เป็นสิ่งที่เราควรทำเป็นอย่างยิ่ง เพราะเมื่อมีผิวพรรณที่สวยสดใส จะช่วยทำให้เรากล้าทำสิ่งต่างๆได้อย่างมั่นใจนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ